เช้าวันหนึ่ง มังกรฟูฟูกำลังล่องลอยอยู่บนฟ้า ชมวิวทิวทัศน์ที่งดงาม เขาบินผ่านป่าใหญ่และทุ่งหญ้ากว้างจนมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ มีชาวบ้านยืนรวมกลุ่มกันอยู่ที่ริมแม่น้ำด้วยสีหน้ากังวล ฟูฟูจึงบินลงไปถามชาวบ้านด้วยความสงสัย เกิดอะไรขึ้นหรือทำไมทุกคนถึงดูเครียดกันขนาดนี้ ชาวบ้านคนหนึ่งตอบว่าสะพานของหมู่บ้านเราพัง เมื่อคืนเกิดฝนตกหนักและลมพายุแรง ตอนนี้เราไปฟาร์มเพื่อหาน้ำและอาหารไม่ได้เลย ฟูฟูคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยซ่อมสะพานให้เอง ฟูฟูมองหาสิ่งที่จะช่วยสร้างสะพานใหม่ เขาลองกินดอกไม้มิ้นหอมหวานที่ขึ้นอยู่รอบๆแม่น้ำ และจากนั้นเขาก็พ่นออกมาเป็นสายไหมสีขาวนุ่มนวลที่มีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ที่เขากินเข้าไป ชาวบ้านที่ยืนดูอยู่ ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ฟูฟูพ่นออกมา ฟูฟูค่อยๆพ่นสายไหมออกมามากขึ้น และนำมันไปพาดข้ามแม่น้ำเป็นสะพานชั่วคราว สะพานสายไหมนุ่มๆนี้ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังเหนียวแน่นและทนทานมากพอที่จะรับน้ำหนักของชาวบ้านและเกวียน ชาวบ้านทดลองเดินข้ามสะพานสายไหมอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นว่าสะพานแข็งแรงและใช้ได้จริง ทุกคนก็เริ่มเดินข้ามไปมาระหว่างหมู่บ้านและฟาร์มอย่างสบายใจ เด็กๆในหมู่บ้านต่างพากันวิ่งข้ามสะพานเล่นอย่างสนุกสนาน พร้อมหยิบสายไหมมากินเป็นขนมด้วยความตื่นเต้น เพราะสายไหมนั้นมีรสหวานหอมและละลายในปาก ชาวบ้านต่างพากันขอบคุณฟูฟูด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข ขอบคุณมากนะฟูฟูทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ฟูฟูยิ้มอย่างอบอุ่นและกล่าวว่าไม่เป็นไรเลย ถ้าสะพานพังอีกเมื่อไหร่ก็บอกฉันได้เสมอฉันยินดีจะช่วย แล้วเขาก็โบกมือลาชาวบ้านก่อนที่จะบินไปผจญภัยต่อในโลกกว้าง